สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy by Kru Ai เช่นเดิม คลิปนี้เป็น Random นะคะ Random คือสุ่มสำหรับทุกคนนะคะที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ ด้วยความบังเอิญนะคะ หรือว่าตั้งใจก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ในหัวข้อ เขาจะกลับมาไหม ภายใน 1 เดือนนับจากนี้นะคะ เขาจะกลับมาไหมภายใน 1 เดือนนับจากนี้ อันดับแรกเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ วายก็จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขออนุญาตพูดตามไพ่ในแรนดอมนี้ ในหัวข้อเขาจะกลับมาไหมภายใน 1 เดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะ ตอนนี้วายมี Instagram gypsy_kruai แล้วก็เพจ Facebook นะคะ โอ้โห พูดผิดพูดถูกเนาะ เพจ Facebook Gypsy by Kru Ai นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไป follow ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดดูดวงนะคะ แล้วก็จะมี pick a card random ทำออกมาเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลย เขาจะกลับมาไหมนะคะ ภายใน 1 เดือนนับจากนี้ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณก่อนดีกว่า ขอเจาะความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ 10 ดาบนะคะ 10 ดาบ เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดแล้วก็มีความรู้สึกว่าความทุกข์มันยังไม่จางหายไปนะคะ คุณดูไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยววายให้ดู 10 ดาบเนี่ย เราถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ปรากฏว่า 10 ดาบ 10 ดาบเกิดขึ้นเป็นใบแรก เจ็บปวดนะคะ ทรมานนะ กับการที่เลิกลากันไปนะคะ กับการที่จะต้องอยู่โดดเดี่ยว หรืออาจจะมีการไม่ติดต่อกันหลายเดือนละนะคะ ช่วงที่ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยก็พยายามนะคะ ที่จะลืม พยายามจะทำงาน พยายามไปโฟกัสสิ่งอื่น หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่สุดท้ายก็ยังมีความเศร้าใจนะคะ ยังมีความเสียใจ เสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่แหละนะคะ ทำไมมันต้องจบลงแบบนี้ เอาเป็นว่าสิ่งแรกเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าเขาค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดมาก ขอเช็คความรู้สึกเขานิดนึงนะคะ นอกจากเจ็บปวดแล้ว เหงา นะคะ ไม่เปิดใจให้ใครเลย ช่วงนี้ควายรู้สึกว่า เหมือนความทรงจำเก่าๆมันย้อนคืนมาทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะควายมีความรู้สึกเขาเหงาเหงานะคะ มันเป็นลักษณะความเหงาที่แบบเกาะตัวขึ้นในใจของเขาเลยนะคะ โอ้โห คิดถึงยิ่งตอนกลางคืนเป็นลักษณะแพ้กลางคืนนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสิ แล้วก็มีการภาวนาในใจ ขอพรนะคะ มีการภาวนาในใจขอพร อยากที่จะ ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในความรักของคุณและเขา หรือตัวของเขาเอง มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหมายเลขหนึ่งตรงนี้ เป็นการคิดนะคะ ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็มาดูแรนดอมในคลิปนี้กันเนาะ เรามาพูดถึงว่า เขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวครูอายขอดู3ใบนะคะ แล้วมีอะไรที่เขารู้สึกกับคุณอีก เขาบอกว่า แม้จะไกลกัน ฉันก็ไม่ลืมคุณนะคะ เห็นไหม แม้จะไกลกันนะคะ อาจจะเป็นรักระยะไกล ใช่ ใช่เลย เนี่ย สิ่งที่ครูไอพูด ไพ่ออกมาตอบแล้วว่า yes ใช่ นะคะ เนี่ย เขาเสียใจ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณมากเลยนะคะ อ่ะ ขออีกสัก2ใบ มาดูกัน โอ้ จะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน เห็นไหม ลักษณะแบบนี้นะคะ คุณยังติดอยู่ข้างในใจเขา มันเป็นความรักที่ลึกซึ้งมาก บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงอินกับคุณขนาดนี้นะคะ ไพ่ก็ออกมาตอบแล้วแหละนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ เรื่องราวเก่าๆ มันย้อนคืนมา ทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขา เหงา ทำให้เขา คิดถึงคุณ นะ แล้วก็กำลังหาหนทางในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ คิดว่าน่าจะส่องคุณทางโซเชียล เพราะยิ่งส่องยิ่งคิดถึง ถ้าคุณยังโสดนะ ตัวของเขาเองกำลังเคลียร์นะคะ เคลียร์เรื่องราว ที่เขามีอยู่ในตอนนี้ให้มันจบสิ้นก่อน ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ มีการ มีการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้อง นะคะ ถ้าเขามีความสัมพันธ์ หรือกำลังดีลอะไรกับใครอยู่ ตัวของเขาเองก็จะพยายามไปเคลียร์ให้จบก่อนที่เขา จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เดี๋ยวควายจะเปิดความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยว่า คนที่คุณถามถึง ภายใน1เดือนนับจากนี้ จะมาไหม <laughs> ดูสิ ต่อแต่นี้นะ ดูแลคุณรักแต่คุณมีเหตุผลกับคุณ จะไม่ให้คุณลำบาก ชื่อเพลงอะไร คอมเมนต์บอกได้ไหมควายรู้สึกว่าข้อความนี้เป็นชื่อเพลงนะคะ นี่แหละ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ ต่อแต่นี้ไป จะขอดูแล take care คุณนะ มีความรักให้คุณแค่คนเดียว เหตุผลนี้ มันก็เพียงพอ และเขาจะไม่ทำให้คุณลำบาก ทุกคนดูสิ <laughs> มันเป็นชื่อเพลงนะคะ ใครรู้ว่าเพลงอะไรกรุณาคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ ทีนี้ขออนุญาตดูความรู้สึกของคุณ3ใบก่อนนะคะ ความรู้สึกของคุณล่ะนะคะ ที่มีกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาเป็นอย่างไร ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขา คุณมีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยกับการรอคอย ปัญหาอุปสรรคเยอะจังเลย คุณรอเขาแหละ แต่ก็นานมากเลย เขาไม่ take action จนคุณรู้สึกว่า รอไปก็ว่างเปล่า เหมือนตอนนี้คุณจะไม่รอเขาแล้วนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ทำไมมันดูนิ่ง ทำไมมันดูเย็นชาแบบนี้ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เขาเต็มร้อย แต่ตอนนี้คุณเหนื่อย คุณล้า คุณอยากเดินออกจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ขออีก2ใบค่ะ เห็นไหม คุณก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาจะทำ เดี๋ยวรักเดี๋ยวร้าย จะให้รอหรือเปล่า ถ้ารอรีบมา ครูไอว่าคุณน่ะ ให้เวลากับตัวเองไว้ว่า รักก็รัก แต่จะขอรอไม่เกินนี้นะ มากสุด2เดือน นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณน่ะ ให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ตัดสินใจแล้วนะว่าคุณจะรอเขาไม่เกิน2เดือนนับจากที่คุณมาดูไพ่ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย คุณจะไม่รอเขาต่อไปแล้วนะ ตัวคุณไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาชอบ ไม่ใช่ว่ามีใครมาจีบ มีคนมาจีบเยอะนะ สำหรับตัวคุณคุณน่ารัก แล้วคุณก็ยังคิดถึงแต่เขาไง ใจคุณยังคิดถึงเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะกลับมารักกันอีกได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณยังมีความรู้สึกแบบนี้ แล้วคุณก็ตั้งกติกาไว้กับตัวเองว่า คุณอาจจะรอเขาแค่ไม่เกิน2เดือนนะคะ บางคน1เดือนเลยนะ <laughs> เพราะก่อนหน้านี้คุณรอเขามานานละ นะคะ เหนื่อย คุณมีความรู้สึกเหนื่อยความสัมพันธ์นี้จังเลย <laughs> อ่ะ ขออีก1ใบนะคะ ขออีก1ใบ เรามาดูความรู้สึกของคุณกัน แล้วเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการนะคะ ฟันธงว่า ตัวของ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ภายใน1เดือนนี้ไหม โอ้ ไพ่กระเด็นออกมาเองนะคะ 8เหรียญ ความผูกพัน มันทำให้ลืมยากเนี่ยตัวคุณ คุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขา นะคะ จริงๆแล้วไม่อยากจะไปจากชีวิตเขาหรอก หมายถึงตัวคุณน่ะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม ท้อไหม คุณเหนื่อย คุณท้อนะ แต่ถามว่ารักไหม ก็รัก ผูกพันไหม ก็ผูกพัน ดังนั้นคุณก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังอยากจะให้โอกาสความรักครั้งนี้มันรีเทิร์นกลับมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความในใจของคุณกันบ้างดีกว่านะคะ ขอดูความในใจของคุณนิดหนึ่ง คุณมีอะไรอยากจะบอกเขานะคะ เดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นเหมือน สิ่งที่ไพ่จะบอกไหม ขอดูความในใจคุณค่ะ ขอ4ใบ โอเค โชคดีนะ ลาก่อน <laughs> ใช่ เหมือนตอนนี้คุณไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว ครูไอว่าคุณก็รักแหละ แต่มันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อย มันล้า คุณมีความรู้สึกว่า มันไร้ประโยชน์จังเลยกับการที่คุณรอคอย แบบไม่มีหวังอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดหวังละ คุณอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณก็อยากจะบอกเขาว่าโชคดีนะลาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้เหมือนพร้อมจะอยู่คนเดียวละนะคะ รักก็รักนะคะ แต่ถ้าให้มาเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆก็เหนื่อยนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ เรามาดูกัน ความรู้สึกคุณอยากบอกอะไรกับเขา คุณอยากจะบอกว่า ให้มันเป็นความลับแบบนี้ตลอดไป <laughs> คืออย่างนี้นะ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากัน แล้วก็มีเรื่องไม่ได้เคลียร์นะคะ อาจจะมีการจากไปแบบงงๆ หรือเป็นตัวเขานะคะ ที่หายไปจากชีวิตคุณแบบที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัว จนคุณมีความรู้สึกว่าตอนแรกพยายามจะหาเหตุผลนะคะ ในการที่เขาหายตัวไป แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องการอยากจะหาเหตุผลแล้วนะ ในการที่เขาหายไปอ่ะ ให้มันเป็นความลับแบบนี้นะคะ ขออีก2ใบ ถ้าเปรียบพลังงานนะคะ เดี๋ยวครูไอจะมาดูในเรื่องของพลังงานความรู้สึกว่าใครมีมากกว่ากันระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวขออีก2ใบ ขอดูข้อความในใจของคุณอีก2ใบก่อนนะคะ อุ้ย <laughs> ตายละ ไม่รู้จริงหรือเปล่า จะกล้าอ่านออกไหมเนี่ย อ่ะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้จะเป็นว่าคิดแต่เรื่อง 18 บวกกับคุณ คือจริงๆแล้วอะค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ในบางครั้งอะอาจจะมี feeling แบบนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เผอิญว่าเพิ่งได้ไพ่สำหรับนี้มา ก็เลยเอามาใช้คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ <laughs> จริงไม่จริงไม่รู้นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ขออีกหนึ่งข้อความค่ะที่คุณมีกับเขา หนึ่งข้อความที่คุณมีกับเขานะคะ คงความเป็นเพื่อนเพื่อรักษาคุณไว้ตลอดไป ก็บอกแล้วว่าคุณนะคะไม่ได้อยากจะตัดเขาออกจากชีวิต แต่ในเมื่อมันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ อย่างน้อยก็คอยมองห่างๆนะคะ ยังเป็นเพื่อนก็ยังดี แต่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่รักกันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกนะคะ แต่คำตรงนี้ควายมองว่า ถ้าคุณและเขาไม่ได้อยู่ในสถานะคนรักกัน คุณก็พร้อมที่จะคอย support หรือว่าดูเขาห่างๆนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกข้างบนเนี่ยเป็นเขา ความรู้สึกข้างล่างเป็นคุณนะคะ คลิปนี้ เวลานี้ ความรู้สึกนี้ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึง ถ้าเอามาเปรียบเทียบนะคะ ดูว่าใคร รัก ใครมากกว่ากัน ตอนนี้คุณกับเขานะคะ ความรู้สึกใครมากกว่ากัน ตอบได้ชัดเจนเลย เขารู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกกับเขาอีกนะคะ ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้เขาค่อนข้างลุ่มหลงคิดถึงเสียใจ ความรักที่เขามีให้คุณนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จาก 100% เขามีให้คุณประมาณ 75-80 ตอนนี้นะ 75-80 แต่ตัวคุณ 50 50 นะคะ 50% เลยแหละ เหมือนตัวคุณจะไปละ ฉันจะไปแล้วนะ ลาก่อน เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า ภายใน1เดือนนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ภายใน1เดือนนี้ตัวเขาจะ take action ตัวเขาจะเข้ามาง้อขอคืนดีไหมนะคะ ภายใน1เดือนนี้ ตัวเขาจะ take action เข้ามาง้อขอคืนดีไหมนะคะ King of Cups ราชาถ้วย ก็เป็นในเรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วนะคะ เนี่ย มีการเริ่มต้น มีการคิดที่จะครอบครองบางสิ่งที่เขาต้องการ เขากำลังคิดนะคะ อาจจะเดินทางมาหาคุณ อาจจะเดินทางมาง้อคุณก็ได้ เนี่ย King of Cups นะคะ มาพร้อมกับความรักที่ยังเต็มเปี่ยม 3เหรียญได้พูดคุยกันแน่นอน คนนี้อย่างที่วายบอก ความรู้สึกของเขามากกว่าคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้มากกว่าคุณแน่นอน เขาต้องการอยากจะมาง้อคุณ และ พูดคุยกับความสัมพันธ์ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณภายใน1เดือนนะคะ ขอดูอีกสัก3ใบ เห็นไหม เขาเอาคุณออกจากหัว เอาคุณออกจากความคิด คุณยังเป็น คนที่เขาหลงไหล เขามี passion กับคุณมาก คนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเปลวไฟอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่เขากำลังตามหาเพื่อที่มันจะได้ balance กันนะคะ หรือเป็นลักษณะของหยินกับหยางเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณอาจจะเลิกกันไป ไม่ได้คุยกันไป เวลามันเนิ่นนานไป นะคะ แต่สายใยสัมพันธ์ที่อยู่ในใจไม่เคยจางหาย ยังมีความรู้สึกต่อกันนะคะ เหมือนโทรจิตสื่อสารกันได้ด้วย อาจจะเป็นคู่ twin flame ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าการทำนายดวงของเราเป็น random general reading อาจจะมีที่ตรงและไม่ตรง แต่ว่าอยากจะบอกนะคะว่าคิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ดึงดูดแต่สิ่งที่ดี คุณจะได้สิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ หลายๆครั้งนะคะ ไปอ่านเจอคอมเมนต์ส่วนใหญ่ดีนะคะ แต่มันก็มีบางคอมเมนต์ คุณอาจจะไม่ believe ไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา แต่คุณก็มาเม้นอะไรที่ลบๆอ่ะ คุณเม้นอะไรคุณจะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของศรัทธาเชื่อมั่นพลังบวก หลายๆคนทำตามแล้วเกิดผลนะคะ การคิดดีคิดบวกมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การมองโลกในแง่ดีอ่ะ นะคะ มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่แค่คิดมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วอ่ะ แค่คิดมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว จริงไหม อย่างน้อยคุณมาฟังคลิปนี้อ่ะนะคะ ในวันที่คุณหัวใจอ่อนแอ ในวันที่หัวใจอ่อนล้า คุณมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญ มันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่ทำให้คุณหัวใจฟูได้ คิดดีแค่ตรงนี้มันก็เป็นความสุขแล้ว จริงไหมคะ อันนี้ครูอยากจะบอกว่าใครนะคะที่คุณไม่มีความเชื่อ หรือใครที่คิดลบไม่ต้องมาคอมเมนต์ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่แค่อยากจะให้คุณเขียนแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดี คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ ความคิดของคุณมันเป็นคลื่นพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นคลื่นพลังงานหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องต่อ 3 ใบนี้ก็ปรากฏแล้วแหละนะคะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ ที่เราทำกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ภายใน1เดือนนี้ เขาจะมาง้อคุณ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะดึงดูดเขาได้ พยายามคิดบวกนะคะ อย่าคิดลบ <laughs> ฝากไว้นิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก3ใบ เป็นคนไกลได้นะสำหรับคนที่มีแฟนเป็นต่างชาติต่างภาษา เขาคิดถึงคุณมากนะคะ อยู่ห่างไกลกันคนละประเทศคิดถึงมาก อาจจะติดต่อมาทางออนไลน์ ข้อความนะคะ วิดีโอคอลหรืออาจจะมีของขวัญส่งมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนคนที่อยู่ ในเมืองไทยนะคะ อาจจะอยู่คนละที่ อยู่คนละจังหวัด หรืออยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกัน คุณจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยเจอกินข้าวกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกกันเนาะ ขออีก3ใบ ขออนุญาตขยับกล้องได้ไหมทำไมครูไอวางกล้องเอียงๆไม่รู้อ้าวได้แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยเนาะ ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะคะ อาจจะไปอยู่ใน Instagram เยอะ ยังไงเพื่อนๆรบกวนไป follow Instagram gypsy_kruai หน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะไลฟ์สดดูดวงให้ด้วย ขอให้ มียอดซับอย่างต่ำ 5,000 หน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอยากที่จะพูดคุยกับทุกคนด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเราขอดู3ใบ ขออีก3ใบ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ เห็นไหม Empress ขึ้น ที่หนึ่งในใจอะค่ะ คนเดียวในใจ คนพิเศษ คนสำคัญ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้มันลึกซึ้งเป็นเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเสียงเพลง <laughs> Energy ดีอะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ใครก็ตามแต่นะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ดึงดูด ดึงดูด ดึงดูดเนี่ย เดี๋ยวครูอายจะขอเปิดนะคะ เปิดอีก1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิ ตั้งจิตอธิษฐานเลย ขอใบสุดท้าย ดึงดูดคำตอบ ดึงดูดคำตอบ ภายใน1เดือน เขาคนที่คุณนึกถึง จะกลับมา take action กลับมาคืนดีไหม โอ้ ยืนยันคำตอบนะคะ 3ถ้วยยืนยันคำตอบเลยว่าคุณจะสมหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ มีทั้งหมด 5 ใบ 1 2 3 4 5 5 ใบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าคุณสามารถดึงดูดได้ นะ เนี่ยคุณสามารถดึงดูดได้ นะ ทีนี้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้คุณนะคะ รับพลังงานตรงนี้ นี่คือเรื่องราวของคุณ พิมพ์ยืนยันคำตอบได้เลย คิดอะไรอยากได้อะไรพิมพ์ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ใบนะคะ ทีนี้ เอางี้ละกัน ใครอยากจะได้วอลเปเปอร์แฟนเก่าในคลิปนี้ อันนี้ทำให้ เดี๋ยวทำให้เลย แต่ต้องไป follow Instagram กับ ไลค์เพจ Facebook ก่อนนะ <laughs> ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ราชาถ้วย 3 เหรียญ 1 ไม้ Empress แล้วก็ Three of Cups นะคะ มีทั้งหมด 5 ใบนี้ 5 ใบนี้ ควายจะไปทำเป็น wallpaper ให้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานของคลิปแฟนเก่าคลิปนี้เนาะ ใครอยากได้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram นะ <laughs> แล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยถือเป็นการช่วยๆกันนะคะ เอาไปเป็นหน้าจอหลักโทรศัพท์ของคุณนะคะ หรือว่าจะตั้งทั้งสอง ทั้งพื้นหลัง หน้าจอล็อก หน้าจอหลักอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าอยากได้คอมเมนต์บอกนะคะ แล้วก็ยืนยันคำตอบของคุณได้เลย คือพลังงานวันนี้ควายตั้งใจมาอัดเป็น random แล้วอยากจะอัดให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะมาอัดมีการทำสมาธิมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้งานค่อนข้างจะเยอะ มีการสอบปลายภาคเสร็จก็ทำคะแนนเสร็จนะคะ แล้วก็มีงานอื่นๆเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ สำหรับใครนะคะที่ควายยังไม่ได้ตอบข้อความไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ หมายถึงที่ติดต่อมาดูดวงค่ะ ตอนนี้กำลังไล่ตอบอยู่นะคะ โอเค ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความคิดของคุณเป็นพลังงาน คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณคอมเมนต์ยืนยันคำตอบ และถ้าใครอยากได้วอลเปเปอร์ 5 ใบนี้นะคะ เป็น 5 ใบที่ปรากฏเป็นบทสรุปว่าภายใน 1 เดือนเขาคนนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ อย่าลืมไปกด follow Instagram กับไลค์เพจ Facebook ให้ก่อนเนาะ ไปแล้ว <laughs> ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากได้ wallpaper เม้นเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ